สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอเรือใบอีกครั้งครับสวัสดีแฟนๆผู้ติดตามของผมทุกท่านนะครับและก็สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับก็เมื่อค่ำคืนนี้เป็นยังไงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับสามารถเก็บ3คะแนนได้ครับและก็ตอนนี้ครับขึ้นไปอยู่ในอันดับ 5 ของตารางคะแนนแล้วครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับผมบอกตรงๆแล้วว่าเรามีโอกาสครับที่น่าจะได้ถึง 3-4 ประตูครับ แต่เราชนะเพียง2-0นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็น3แต้มสำคัญนะครับสำหรับทีมเราครับและก็ผมนี่นั่งดูเกมแบบโอ้จบแมตช์แล้วผมมองแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแก้เกมมาได้ดีจริงๆครับไอ้รูปแบบการอุดของคู่ต่อสู้ครับก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขาได้แก้ครับปัญหาจุดนี้ได้แล้วครับก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็เมื่อค่ำคืนนี้นี่โอ้โหเรามีโอกาสเยอะจริงๆครับในการจบสกอร์ครับมีโอกาสแบบว่าโอ้โหน่าจะเป็น 3-4 ประตูต่อ 0นะครับในเกมนี้นะครับแต่เราทำกันไม่ได้ครับมีจังหวะสำคัญนะครับที่เราสมควรที่จะได้ประตูครับแต่ทำไม่ได้ครับต้องยกเครดิตให้กับทางในประตูของเขาด้วยครับโอ้ super save จริงๆครับหลายจังหวะแล้วสำหรับในประตูของเขาครับในประตูของฟูแล่มครับก็ต้องยอมรับครับและก็มาเริ่มต้นกันเลยครับผลฟุตบอลครับ พรีเมียร์ลีกครับในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับคู่แรกครับเบอร์ลี่ครับเปิดบ้านครับเสมอกับทางเอเวอร์ตันไปได้1-1ครับและก็คู่ที่2ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับเปิดบ้านครับเอติฮัดสเตเดียมครับชนะทางฟูแล่มไปได้2-0ครับและก็คู่ที่3ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-3ครับและก็คู่ที่3นะครับเชลซีครับเปิดบ้านชนะทางลีดยูไนเต็ดไปได้3-1เช่นกันครับก็ทั้งหมดเนี่ยคือผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับและก็หลังจากจบเกม คืนวันเสาร์เนี่ยครับทีมของเราครับก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 5 ของตารางคะแนนแล้วในตอนนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ตอนนี้ครับเรามี 18 คะแนนแล้วครับจากการลงเล่น 10 นัดนะครับก็ตอนนี้เราชนะไป 5 เกมนะครับกับเสมอ 3 ครับและก็แพ้ 2 นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เรานี่โอ้โหดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับตอนนี้ครับ4 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเก็บ clean sheet ได้ทุกเกมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เป็นอะไรที่แบบต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากครับแล้วก็มาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับในค่ำคืนนี้ครับก็จะมีกันทั้งหมด4คู่ครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับก็เริ่มต้นคู่แรกกันเลยครับก็จะเป็นทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของคริสตัลพาเลซครับและก็คู่ที่2ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับและก็คู่ที่3ครับโอ้โหคู่นี้ครับจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลนะครับก็ต้องลุ้นนะให้อาร์เซนอลเอาชนะให้ได้ครับสำหรับเกมนี้ครับเพื่อลดช่องว่างระหว่างคะแนนครับสำหรับทีมเรากับทีม สเปอร์ครับและก็คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการเยือนของวูฟแฮมตันนะครับก็ทั้งหมดนี้ครับน่าสนใจทั้งหมดเลยครับทั้ง4คู่ครับ และก็มาเริ่มต้นกันเลยครับ หลังจบเกมครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขาก็ออกมากล่าวครับว่าเขานี่โอ้โห รู้สึก happy มากครับกับการคุมทีมครบ700 นัดครับแล้วก็เป็นชัยชนะครับในนัดที่700ของเขาด้วยครับแล้วก็เป็นชัยชนะครับในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในนัดที่250ของเขาด้วยครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับแล้วก็เขาได้กล่าวว่าผมขอบคุณครับทุกสโมสรครับที่ผมเคยร่วมงานมาครับขอบคุณผู้เล่นทุกคนครับและทีมงานทุกคนครับที่เคยร่วมงานกันมามันเป็นตัวเลขที่ดีจริงๆครับกับการคุมทีมครับครบ700เกมของผมครับโดยมีการพ่ายแพ้เพียง81หรือ82เกมเท่านั้นครับผมมีความสุขมากครับและสนุกครับกับการคุมทีมทั้งหมดครับที่ผมคุมทีมมาทั้งหมด700เกมครับและต่อไปครับผมจะขอคุมทีมอีก700เกมครับ และผมก็จะขอเกษียณการเป็นกุนซือครับนี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็ผมคิดแล้วว่าอีก700เกมของเขานี่ถ้าเขาคุมจริงๆนะครับผมคิดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่น่าจะเป็นกุนซือที่ทำลายสถิติทุกสิ่งทุกอย่างครับของวงการกุนซือครับ นี่คือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็คือสไตล์เป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่กลับมาแล้วครับในตอนนี้ครับก็คือสไตล์บุกกระหน่ำครับเกมเมื่อค่ำคืนนี้ต้องบอกแล้วว่าเราคุมเกมได้หมดทุกจังหวะจริงๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับถ้าทุกคนนี่ได้ดูนี่โอ้โหต้องยอมรับแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเล่นได้อย่างเนียนตาครับ โอ้ดักจังหวะบอลนี่คุมบอลนี่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นของเราหมดเลยครับสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็แป๊บครับเขาก็ได้กล่าวต่อนะครับว่า <coughs> เราครับต้องดิ้นรนครับในช่วงต้นฤดูกาลครับด้วยเหตุผลหลายประการครับ ตอนนี้ครับ4เกมครับกับ4 clean sheet ครับมันสำคัญมากครับสำหรับเราครับในการรักษาความแข็งแกร่งนี้ไว้ได้ครับ การจบสกอร์เป็นเรื่องสิ้นเปลืองครับเรารู้ว่าเราต้องปรับปรุงในสิ่งนี้ครับแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างโอกาสครับต่อไปครับแบบนี้ต่อไปครับก็คือเราต้องสร้างโอกาสแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับนี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็เขาได้บอกนะว่า20 นาทีสุดท้ายครับเราเสียบอลง่ายเกินไปครับซึ่งเป็นปัญหาเราต้องทำสิ่งง่ายๆเนี่ยให้ดีขึ้นนะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราต้องแก้ไขครับในจุดนี้ครับและก็เขาได้กล่าวเสริมนะครับว่าสเตอร์ลิงครับยิงประตูได้ครับในเกมนี้ครับและได้ จุดโทษครับเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับผู้เล่นในแดนหน้าในการทำประตูครับโอ้ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้ครับราฮิมสเตอร์ลิงครับเขาได้ Man of the Match ครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับก็ เขานี่ยิงได้1ประตูครับและก็สามารถพาทีมครับได้จุดโทษด้วยครับ สำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับแล้วก็เป็น KDB ครับเควินเดอะบอยครับสังหารประตูจุดโทษลูกนั้นเข้าไปไม่มีเหลือครับสำหรับเควินเดอะบอยครับ ก็แก้ไขครับจากนัดก่อนครับที่ยิงจุดโทษไม่เข้ากับนัดกับลิเวอร์พูลครับแต่นัดนี้ไม่เหลือสำหรับเควินเดอะบอยครับ แล้วก็สิ่งต่อมาครับ ที่ผมจะพูดนะครับ เป็นครั้งแรกครับนับตั้งแต่ปี 2005 นะครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่เปลี่ยนตัวเลยครับในเกมพรีเมียร์ลีกครับ โอ้เป็นครั้งแรกเลยครับตั้งแต่ปี 2005 เลยครับก็นี่ปี 2000 เท่าไหร่ครับปี 2020 ครับโอ้โหเรานี่ 15 ปีครับเป็นครั้งแรกครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่ไม่เปลี่ยนตัวนักเตะลงมาเลยครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับและก็ผมจะมาไขข้อสงสัยให้ฟังนะครับเรื่องของอเมริตลาปอตนะครับที่เมื่อคืนนี้ทำไมถึงไม่ได้ลงนะครับแป๊บครับเขาเผยสาเหตุครับในการเลือกจอห์นสโตนครับ ลงครับแทนอเมริตลาปอตครับ เขาครับได้บอกว่าจอห์นครับเล่นได้ดีมากครับใน2เกมที่ผ่านมาเขาสมควรครับที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้ครับ ต่อไปครับมันขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพครับและคุณสมบัติของนักเตะครับ ในผลงานการฝึกซ้อมครับของทีมครับทุกวันนะนี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขาก็ได้บอกแล้วว่า เขาดูที่ผลงานการฝึกซ้อมครับว่าใครฝึกซ้อมดีครับเขาก็จะให้คนนั้นลงนะครับแต่จุดนี้ก็ต้องโอ้โหมันต้องวัดกันยาวๆแล้วสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์กองหลังของเราเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่โอ้แย่งกันอย่างเมามันมากสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์หลัง2คนเนี่ยครับก็มีทั้งรูเบนดีแอสครับ อเมริตลาปอสครับแล้วก็จอห์นสโตนครับมนุษย์หินครับตอนนี้ที่แข็งแกร่งมากจริงๆครับต้องยอมรับว่าจอห์นสโตนครับตอนนี้ครับฟอร์มกลับมาแล้วครับสำหรับจอห์นสโตนครับถ้าเล่นแบบนี้นะครับผมมั่นใจแล้วว่าเขาจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอย่างแน่นอนครับสำหรับจอห์นสโตนครับ และก็อย่าลืมครับยังมีนาธานอาเก้อีกคนนะครับที่สามารถสอดแทรกเข้ามาในตำแหน่งเซนเตอร์กองหลังของเราได้ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องดีครับในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าทำให้ทีมเรานี่แข็งแกร่งขึ้นนะครับสำหรับเกม รับนะครับ ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็จะทำให้ทีมเรานี่แข็งแกร่งขึ้นนะครับในจุดนี้นะครับ และก็มาดูกันเลยครับ หลังจากเกมเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับของเราครับก็โอ้โหตอนนี้มี 18 แต้มแล้วครับก็เป็นลางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ตอนนี้ครับอยู่ในอันดับ 5 ของตารางคะแนนครับโดยการแข่งขันเพียง 10 นัดนะครับถ้านับนี่สถิตินี่แข่งเท่ากันนะครับ กับลิเวอร์พูลกับทางสเปอร์ครับตอนนี้ครับเราตามเขาเพียง 3 คะแนนนะครับก็ยังมีโอกาสที่เราจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ผมมั่นใจแล้วว่าถ้าเล่นแบบนี้ครับเรานี่มีโอกาสที่จะได้แชมป์ในปีนี้สูงเหมือนกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับ ก็สำหรับเมื่อค่ำคืนนี้ครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับ คนที่เด่นๆนะครับสำหรับเมื่อค่ำคืนนี้นะครับก็โอ้โหต้องยอมรับแล้วว่าเมื่อค่ำคืนนี้เล่นดีจริงๆครับคนแรกครับคนที่หนึ่งครับผมจะพูดถึง KDB ครับเควินเดอะบอยครับ สุดยอดจริงๆครับเควินเดอบรอยน์ครับเมื่อคืนนี้ครับทำได้1แอสซิสต์ครับสำหรับเควินเดอบรอยน์ครับและก็เป็นหัวใจสำคัญของทีมแน่นอนครับสำหรับเควินเดอบรอยน์ในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับเขาเล่นได้อย่างเนียนตามากครับโอ้ไม่ว่าจะเป็นการแย่งบอลนะครับจากคู่แข่งครับไม่ว่าจะเป็นเติมเกมรุกครับเกมรับครับเควินเดอบรอยน์ครับร่วมแบบโอ้โหช่วยทุกสิ่งทุกอย่างในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับสำหรับเควินเดอบรอยน์ครับก็คือเขานี่มีส่วนร่วมทุกจังหวะจริงๆครับสำหรับ KDB ครับเควินเดอบรอยน์ครับแล้วก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับ1แอสซิสต์ครับกับอีก1ประตูครับของเควินเดอบรอยน์ครับทำให้ตอนนี้ครับเควินเดอบรอยน์ครับมีแอสซิสต์ไป6แอสซิสต์แล้วครับจากการลงสนามเพียง9นัดนะครับของเควินเดอบรอยน์ครับก็ตอนนี้ครับ ตำแหน่งแอสซิสต์นี่อยู่ที่ทางแฮร์รี่เคนนะครับเขามีจำนวนแอสซิสต์อยู่ที่9แอสซิสต์นะครับส่วน KDB ของเรานี่เริ่มไล่มาเรื่อยๆแล้วสำหรับตอนนี้ครับก็ตอนนี้เควินเดอบรอยน์ครับมี6แอสซิสต์แล้วครับก็เริ่มแบบจะเบียดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับและก็ผมมั่นใจด้วยครับว่าเควินเดอบรอยน์ครับจะได้ตำแหน่ง King of Assist อีกครั้งนะครับในปีนี้ครับสำหรับ KDB ครับก็โชว์ให้เห็นนะว่านี่คือกองกลางระดับโลกครับกองกลาง playmaker ตัวรุกระดับโลกตัวจริงครับสำหรับ KDB ครับ และก็คนที่2ครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือริยาดมาเลสครับโอ้โหต้องยอมรับเลยครับคนที่2ครับริยาดมาเลสครับกลับคืนฟอร์มอีกครั้งครับสำหรับริยาดมาเลสครับหลังจากต้นฤดูกาลครับเขานี่มักจะเล่นคนเดียวครับและก็หลังจากที่เควินเดอบรอยน์ครับไปบอกเขาครับในเรื่องที่ว่าอย่าให้เขาเล่นคนเดียวมากเกินไปครับก็ไปตำหนิในเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับเป็นยังไงครับเมื่อค่ำคืนนี้ครับริยาดมาเลสเล่นได้อย่างโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เมื่อค่ำคืนนี้ครับต้องบอกแล้วว่าริยาดมาเลสนี่เป็นโอ้ผมใช้ Man of the Match ได้นะครับสำหรับริยาดมาเลสครับเขามีโอกาส key pass ให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูครับถึง5ครั้งครับสำหรับริยาดมาเลสครับ โอ้ลูกที่สุดสวยนี่คือลูกที่โอ้ลูกที่ว่าชิปข้ามหัวไม่ทางราฮิมสเตอร์ลิงครับการส่งลูกนั้นนี่อย่างสวยงามนะครับสำหรับลูกนั้นครับ ราฮิมสเตอร์ลิงนี่ก็ไม่จับเลยครับยิงแบบโอ้โหไม่จับแล้วลูกนั้นนะแต่เป็นนายประตูของเขาอีกแล้วรับได้ครับในลูกนั้นนะก็ต้องบอกแล้วว่าริยาดมาเลสครับถ้าเขาเล่นแบบนี้ครับโอ้โหต้องบอกแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่แบบมีประสิทธิภาพล้วนๆครับสำหรับริยาดมาเลสครับก็ตอนนี้กลับมาแล้วครับคืนฟอร์มเก่งแล้วครับสำหรับริยาดมาเลสครับเมื่อค่ำคืนนี้นี่ต้องบอกแล้วว่าเขาเชื่อมบอลกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับสำหรับริยาดมาเลสครับ ต้องยอมรับแล้วว่าเล่นดีจริงๆครับสำหรับริยาดมาเลสครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็คนที่3ครับที่ผมอยากจะชมครับก็คือราฮิมสเตอร์ลิงครับก็ หลังจาก ไม่ยิงประตูครับมานานแล้วครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับต้องย้อนกลับไปกับนัดกับอาร์เซนอลด้วยครับที่ราฮิมสเตอร์ลิงครับยิงได้ครับกับนัดอาร์เซนอลครับเขาก็ไม่ยิงประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับสามารถปลดล็อกได้แล้วครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับ แล้วก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับสำคัญเลยครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเขาครับสามารถฉีกลายกองหลังของทางฟูแล่มครับเพื่อหาตำแหน่งจบสกอร์ได้ครับโอ้โหถึง4ครั้งนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับมีโอกาสจบสกอร์ถึง4ครั้งนะครับแล้วก็เป็นการยิงตรงกรอบถึง3ครั้งครับได้มา1ประตูครับแล้วก็จังหวะที่ยิงนี่โอกาสเข้านี่เยอะมากครับต้องยอมรับในประตูของเขาจริงๆครับในค่ำคืนที่ผ่านมานี่ครับ ต้องยอมรับแล้วว่าเมื่อค่ำคืนนี้ครับราฮิมสเตอร์ลิงครับโดดเด่นจริงๆครับแล้วก็สามารถพาทีมได้จุดโทษด้วยครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับก็สุดยอดจริงๆครับต้องยอมรับครับแล้วก็คนต่อมาครับที่ผมอยากจะชมครับก็คือคนที่4ครับทางเจาคันเซโลครับคนนี้ครับต้องยอมรับแล้วเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ ผมนี่ยอมรับเลยครับฟูลแบ็กของเราครับทั้งสองข้างครับไม่ว่าจะเป็นเบนจามินเมนดี้ครับหรือว่าทางเจาคันเซโลครับโอ้เล่นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับเมนดี้ครับเมื่อคืนนี้เล่นเกมรับได้อย่างดีมากครับส่วนเจาคันเซโลครับทั้งรุกทั้งรับเลยครับแล้วก็เป็น ผมจะบอกว่าเล่นได้ดีกว่าไคลวอลเกอร์ก็โอ้มันยังไงอยู่ครับสำหรับในจุดนี้นะครับก็เขานี่เล่นได้อย่างโอ้น่าประทับใจจริงๆแล้วสำหรับเจาคันเซโลครับสามารถเชื่อมบอลกับเพื่อนร่วมทีมได้ทุกจังหวะเลยครับคือทักษะเขาครับสามารถร่วมกับทางเควินเดอร์บอยครับกับดิยัตมาเลสนี่แบบโอ้โหสุดยอดครับเนียนตาจริงๆครับ สำหรับทางเจาคันเซโลครับต้องบอกแล้วว่าแบ็คขวาคนนี้ครับของเราครับโอ้เป็นนักเตะระดับโลกจริงๆครับมีทักษะที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับทางเจาคันเซโลครับก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับโชว์ให้เห็นแล้วครับสำหรับเจาคันเซโลครับว่าเขานี่เป็นนักเตะที่มีโอ้โหประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับเจาคันเซโลครับ และก็เรื่องที่5ครับ เซนเตอร์ครับกองหลังของเราทั้งสองคนครับรูเบนดีแอสครับจับคู่กับมนุษย์หินครับก็เมื่อค่ำคืนนี้โชว์เห็นแล้วครับว่า2คนนี้ครับ จับเกมได้ทุกจังหวะจริงๆครับคือตัดเกมได้หมดเลยครับสำหรับรูเบนดีแอสกับทางจอห์นสโตนครับและก็เขาทั้งสองคนครับสามารถเก็บได้กับ3 clean sheet ครับจากการลงเล่นร่วมกันนะครับใน4นัดที่ผ่านมาครับเขานี่ได้ลงร่วมกันนะครับ3นัดครับใน4เกมนะครับที่ผ่านมานี่ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาไม่ได้ลงนะครับเขาได้ลง3นัดครับติดต่อนะครับจากนัดที่เจอกับโอลิมเปียกอสครับและก็นัดที่เราชนะทางเบอร์ลี่ครับแล้วก็นัดนี้ครับก็เป็น3นัดครับจอห์นสโตนกับทางรูเบนดีแอสครับจับคู่กันครับแล้วก็เก็บได้ทั้ง3 clean sheet แล้วทั้ง2คนนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับไม่ปล่อยโอกาสให้ทางกองหน้าของทางฟูแล่มนี่มีโอกาสจบสกอร์แล้วสำหรับ2คนนี้ครับก็ถือว่าเป็นการจับคู่กันที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับรูเบนดีแอสและจอห์นสโตนครับต้องยอมรับแล้วว่าตอนนี้ครับคู่เซนเตอร์ของเรานี่โอ้โหหนักมากครับเป็นการแย่งตำแหน่งกันที่แบบโอ้สุดยอดจริงๆครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ สำหรับจอห์นสโตนและรูเบนดีแอสครับต้องยอมรับแล้วว่ารูเบนดีแอสครับ ค่าตัวที่เข้ามาเท่าไหร่ครับแฟนๆจำได้ไหมครับ60 กว่าล้านปอนด์ครับ 61.2 ล้านปอนด์ครับของรูเบนดิแอสครับตอนนี้เป็นยังไงครับคุ้มหรือเปล่าครับคุ้มมากครับสำหรับรูเบนดิแอสครับโอ้โหเป็นกองหลังที่แบบคุ้มจริงๆครับความคิดเห็นของผมนะครับก็คือ 61 ล้านปอนด์ครับที่เสียกับรูเบนดิแอสครับผมคิดว่าเหนือกว่าคาริดูคูลิบารีครับสำหรับคนนี้ครับแล้วก็ผมคิดเลยครับ ปีหรือ 2 ปีนี่ครับรูเบนดิแอสครับจะเป็นกองหลังครับหมายเลขหนึ่งของทางฟรีลีกแน่นอนครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ สำหรับความคิดเห็นของแฟนๆครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูครับในจุดนี้นะครับ ความคิดเห็นของผมที่ผมมองแล้วว่ารูเบนดิแอสครับจะเป็นเซนเตอร์กองหลังที่ดีที่สุดในฟรีลีกนะครับในปีหรือ 2 ปีข้างหน้านี่ครับนี่ขนาดฤดูกาลแรกครับที่เขามาเล่นในฟรีลีกครับเขายังทำได้ถึงขนาดนี้ครับ ต่อไปครับจะเป็นยังไงครับก็คือโอ้ตัวตายตัวแทนของแวร์ซองกอมพานีครับชัดเจนแล้วครับสำหรับคนนี้ครับทำได้ครับสำหรับทางรูเบนดิแอสนะครับ สุดยอดครับยอมรับครับ แล้วก็มาดูเลยครับการให้คะแนนครับนักเตะครับของทางแมนเชสเตอร์เอเวอริงนิวครับก็ เป็นการให้คะแนนของแฟนบอลอังกฤษนะครับที่เขาให้คะแนนกันมานะครับว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างครับของนักเตะของเราทั้ง 11 คนที่ลงทำการแข่งขันในเกมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ ก็เริ่มต้นคนแรกครับในประตูครับอันเดอร์ซอนครับเมื่อค่ำคืนนี้ครับได้ 6 คะแนนนะครับ คนที่ 2 ครับเจ้าคันเซโลครับได้ 8 คะแนนครับ คนที่ 3 ครับรูเบนดิแอสครับได้ 8 คะแนนครับคนที่ 4 ครับมนุษย์หินครับจอห์นสโตนครับได้ 7 คะแนนครับ คนที่ 5 ครับเบนจามินเมนดี้ครับได้ 7 คะแนนครับ คนที่ 6 ครับโรดลี่เฮนเดสครับได้ 8 คะแนนครับโอ้โหเยอะจริงๆครับ ก็ต้องยอมรับนะว่าเมื่อคืนนี้ครับโรดลี่เล่นได้ดีจริงๆครับ สุดยอดครับสำหรับคนนี้ครับตอนนี้ครับเขานี่โอ้โห รู้แบบรู้งานของทางแฟร์นันโยหมดแล้วครับแฟร์นันโยนี่สอนงานเขาหมดแล้วครับเขาสามารถทำแบบเหมือนแฟร์นันโยได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับสำหรับโรดลี่เฮอร์นันเดสนะครับ และก็คนต่อมาคนที่7ครับอินคายกุนโดกันครับเมื่อค่ำคืนนี้ครับได้ 7 คะแนนครับ และก็คนต่อมาครับ KDB ครับเควินเดอะบอยครับได้ 9 คะแนนครับโอ้โหแฟนบอลนี่ให้คะแนนเข้ามาเยอะจริงๆครับ และก็คนที่ 9 ครับริยัตมาเลสครับได้ 7 คะแนนครับ ริยัตมาเลสนี่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยครับสำหรับเมื่อค่ำคืนนี้ครับ ทาง ซิตี้แอคต้าครับแล้วก็ทางแมนซิตี้รีพอร์ตนะครับให้ริยัตมาเลสถึง 9 คะแนนนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้นะครับแต่นี่ผมเอาของแมนเชสเตอร์เอเวอริงนิวมาให้ดูนะครับว่าการให้คะแนนนักเตะนี่ออกมายังไงนะครับส่วนสื่อนี่เขาให้ริยัตมาเลสมากจริงๆครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ ก็ต้องยอมรับว่าริยัตมาเลสเล่นได้อย่างสุดยอดจริงๆครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็คนต่อมาครับลาฮิมสเตอร์ลิงครับ Man of the Match ของเรานะครับได้ 8 คะแนนครับ และก็คนสุดท้ายครับกาเบรียลพระเยซูเซซุสครับได้ 6 คะแนนนะครับ ก็นี่คือทั้งหมดครับที่ทางแมนเชสเตอร์เอเวอริงนิวครับให้คะแนนทางนักเตะของเรามานะครับก็ผมก็มาอัปเดตให้แฟนๆฟังกันแล้วครับก็นัดต่อไปครับ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเราจะบุกไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่ครับในลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ทั้ง2นัดครับบุกไปชนะทางเซาท์แฮมป์ตันได้ครับแล้วก็นัดล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับก็บุกไปชนะทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ครับ และก็ต้องมาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับเราต้องบุกไปเยือนยังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับสนามของเขานะครับในนัดต่อไปครับวันที่ 12 ธันวาคมนะครับห้ามพลาดนะครับแฟนๆนะครับในนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและผมมั่นใจว่าเกมนี้ครับจะเป็นเกมที่มันมากแน่นอนครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับก็เป็นศึก แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์แล้วสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องรอชมนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผลจะออกมายังไงครับ แต่ตอนนี้ผมมั่นใจในทีมผมมากครับทีมของพวกเราครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถ้าเล่นแบบนี้นะครับผมมั่นใจครับว่าเราสู้ได้ทุกทีมครับ สุดท้ายครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับก็เมื่อค่ำคืนนี้ดีใจสุดๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ดีใจมากครับจะบอกว่าโอ้โหสุดยอดแห่งความดีใจครับลูกแรกนี่ที่ยิงเข้าครับของราฮิมสเตอร์ลิงครับจากการแอสซิสต์ของ KDB ครับ ผมนี่อย่างเฮลั่นเลยครับเมื่อค่ำคืนนี้นะครับก็ ดีใจมากครับ3คะแนนที่เราเก็บได้เมื่อค่ำคืนนี้ครับสุดท้ายครับผมขอฝากแฟนๆครับกดติดตามครับกดไลค์ครับกดคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมได้ครับผมโอเรือใบครับผมรักสโมสรแห่งนี้ครับผมจะมาอัปเดตครับข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างๆครับให้แฟนๆรับฟังครับรับชมกันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเรือใบครับผมรักสโมสรแห่งนี้ครับสุดท้ายก็ขอลาไปก่อนนะครับแฟนๆเรือใบที่รักทุกคนครับสวัสดีครับ